สวัสดีครับพบกับผมbomzaghi4นะครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการจัดอันดับนักเตะที่ดีที่สุดในทุกตำแหน่งของ PES 2021 นะครับผมในคลิปนี้ก็เป็นคิวของ AMF หรือว่ามิดฟิลด์ตัวรุกนะครับจากที่ทุกคนได้โหวตกันเข้ามานะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับนักเตะ 10 คนนี้จะมีใครบ้างไปดูกันเลยครับ อันดับที่ 10 นักเตะที่จับมาเล่นเป็น AMF แล้วได้ผลโหวตมาเป็นอันดับที่ 10 ในคลิปนี้ครับได้ผลโหวตไปทั้งหมด 5.4% นะครับเป็นสุดยอดตำนานของทีมชาติอาร์เจนตินาเจ้าของฉายาหัตถ์พระเจ้านะครับเขาเพิ่งจะเสียชีวิตไปไม่นานนี้เองนะครับเสือเตี้ยดิเอโกมาราโดน่านั่นเองนะครับสำหรับมาราโดน่านะครับจุดเด่นของเขาก็คือความคล่องตัวและก็ความพลิ้วในการล็อกบอลครองบอลนะฮะทุกคนถึงแม้ว่าเขาจะเป็นนักเตะที่รูปร่างค่อนข้างเล็กมากนะครับแต่ความเล็กพริกขี้หนูของเขาเนี่ยนะครับคือพิษสงที่ร้ายแรงที่สุดนะครับนอกจากเรื่องของการครองบอลแล้วนะครับเขายังมีอาวุธร้ายแรงในการปั่นด้วยเท้าซ้ายอีกด้วยนะครับผมได้เคยทำคลิปจัดอันดับนักเตะที่ครองบอลดีที่สุดใน PES 2021 ไปแล้วนะครับซึ่งมาราโดน่าก็ติด1ใน 3 นักเตะที่ครองบอลดีที่สุดอีกด้วยนะครับปัจจุบันในเกมนี้มาราโดน่าก็มี 2 เวอร์ชันนะครับเวอร์ชัน Iconic Moment การ์ดสีชมพูนะฮะซึ่งเป็นเวอร์ชันแจกฟรีตั้งแต่ PES 2020 นะครับแล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งเป็น Legend Player การ์ดสีเหลืองนะครับเมื่อทำเลเวลตันแล้วจับไปยืนเป็น AMF สำหรับ Legend Player เนี่ยก็ตัน 100 เช่นกันนะครับอันดับ 10 ในคลิปนี้ครับเสือเตี้ยเดียโกมาราโดน่าครับ อันดับที่ 9 มิดฟิลด์ตัวรุกที่ทุกคนโหวตกันเข้ามาติดมาเป็นอันดับที่ 9 ในคลิปนี้ครับได้ผลโหวตไปทั้งสิ้น 5.6% นะครับก็เป็นมิดฟิลด์ตัวรุก hole player ของเชลซีคายฮาแวร์ตนั่นเองนะครับ สำหรับฮาแวร์ตปัจจุบันนี้ในเกมก็จะมีเวอร์ชัน Featured Player เพิ่งจะออกมาแค่ครั้งเดียวแล้วก็เงียบหายไปพักใหญ่แล้วนะครับแต่ทุกคนก็ยังไม่ลืมความร้ายกาจของเขานะครับจุดเด่นของคายฮาแวร์ตคือ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกสายสปีดนะครับปกติแล้วมิดฟิลด์ตัวรุกคนอื่นๆเนี่ยก็จะมีสปีดที่ไม่สูงนะครับแต่สำหรับคายฮาแวร์ตมีสปีดที่ดีสอดคล้องกับ playing style ของเขาที่เป็น hole player ที่จะเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะครับถึงแม้ว่าค่าพลังการยิงของเขาอาจจะดูไม่สวยนะครับแต่ก็มีสกิลยิงไกลสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นสกิลปั่นไกลอย่าง long range drive long range shooting นะครับหรือ rising shot นะครับมีสกิลสนับสนุนในการยิงทำให้เล่นได้สะใจมากขึ้นนะครับประกอบกับการครองบอล ball control ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับอันดับที่ 9 คายฮาแวร์ตจากเชลซี อันดับที่ 8 นักเตะที่จับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วทุกคนให้ผลโหวตติดมาเป็นอันดับที่ 8 ในคลิปนี้ครับได้ผลโหวตไปทั้งสิ้น 6.3% นะครับตำนานทีมชาติฮอลแลนด์ของปืนใหญ่อาร์เซนอลเจ้าของฉายาไอซ์เบิร์กหรือเพชฌฆาตภูเขาน้ำแข็งเดนิสเบิร์กแคมป์นั่นเองนะครับ สำหรับเดนิสเบิร์กแคมป์ในเกมนี้ก็จะมีทั้งเวอร์ชัน Legend Player การ์ดสีเหลืองแล้วก็ Iconic Moment การ์ดสีชมพูนะครับตำแหน่งหลักของเบิร์กแคมป์ก็คือ SS กองหน้าตัวต่ำ Second Striker นะครับแต่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับเมื่อจับมาเล่นเป็น AMF แล้วเนี่ยค่าพลังสูงกว่าตำแหน่งหลัก SS ด้วยซ้ำนะฮะด้วย Playing Style ของเขาเป็น Creative Playmaker นะครับเพราะฉะนั้นไม่แปลกเลยที่จับมาเล่นเป็น AMF แล้วเล่นดีสุดๆครับจุดเด่นของเบิร์กแคมป์คือเป็นนักเตะที่ครองบอลดีมากๆนะครับเทคนิคสูงมากๆนะครับแล้วยังจบสกอร์ดีอีกด้วยนะฮะนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่หลายๆคนชอบที่จะจับมาเล่นเป็น AMF นะฮะส่งบอลสั้นก็ดีต่อบอลยาวก็ดีนะฮะแล้วมีสกิลสนับสนุนสำหรับ AMF เพียบเลยฮะทุกคนเดนิสเบิร์กแคมป์ครับได้มาเป็นอันดับที่ 8 ในคลิปนี้ อันดับที่ 7นักเตะที่จับมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วทุกคนให้ผลโหวตติดมาเป็นอันดับที่ 7 ในคลิปนี้ครับได้ผลโหวตไปทั้งหมด 8.1% เป็นของเนย์มาร์ฮะ สำหรับเนย์มาร์เนี่ยก็มีจุดเด่นในเรื่องของการครองบอลสูงนะครับทุกคนถึงแม้ว่าตำแหน่งหลักของเขาจะเป็นปีกซ้าย LWF นะครับแต่ก็มีหลายคนเนี่ยที่นิยมจับเนย์มาร์มาเล่นเป็น มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับค่าพลังแทบไม่ต่างกันเลยนะครับระหว่างปีกซ้ายกับ AMF นะฮะเทคนิคแพรวพราวแล้วก็ในเรื่องของการใช้เท้าขวาปั่นบอลแบบนี้นะฮะเป็นสุดยอดเทคนิคการปั่นนะฮะ Kicking Power ของเขามีค่าพลังไม่สูงแต่กลับกลายเป็นเรื่องดีสำหรับการปั่นครับโดยเฉพาะเราใช้แผน AMF 2 คนแล้วจับเนย์มาร์ยืน AMF ฝั่งซ้ายล็อกเข้าเท้าขวานะครับแล้วปั่นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดจริงๆนะครับนักเตะหลายคนในเกมนี้นะฮะเมื่อจับไปเล่นตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่ตำแหน่งหลักเนี่ยเล่นดีกว่าตำแหน่งหลักของเขาด้วยซ้ำนะครับ จัดไปสำหรับจอมเทคนิคสูงเนย์มาร์จูเนียร์อันดับที่ 7 ในคลิปนี้ครับ อันดับที่ 6 มิดฟิลด์ตัวรุกที่ทุกคนโหวตกันเข้ามาติดมาเป็นอันดับที่ 6 ในคลิปนี้ครับได้ผลโหวตไปทั้งหมด 10.7% นะครับก็เป็นของตำนานอีกแล้วครับตำนานทีมชาติบราซิลแล้วก็ในร่างของบาร์เซโลนาเท้าซ้ายสุดเทคนิคสุดคลาสสิกของเจ้านิเชาลิวาโดนั่นเองนะครับ สำหรับริวาโดนะครับก็มีทั้งเวอร์ชัน Legend Player การ์ดสีเหลืองแล้วก็ Iconic Moment การ์ดสีชมพูนะครับจุดเด่นของเจ้านิเชาคือเป็นนักเตะที่ใช้เท้าซ้ายได้เป็นธรรมชาติมากๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการครองบอลครับ ball control dribbling tight possession เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่สูงหมดเลยนะฮะแล้วมีความสามารถในการยิงที่ดีนะครับการเลี้ยงบอลที่ดีมีสกิลสนับสนุนในการครองบอลหลายสกิลนะครับลูกเล่นแพรวพราวจังหวะยิงนะฮะมีทั้งสกิล long range drive long range shooting ครับสนับสนุนในการยิงไกลได้ดีนะครับทุกคน ถึงแม้ว่าริวาโดค่าพลังจะไม่ทะลุร้อยนะครับแต่ลองใช้แล้วเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะสายเทคนิคสายล็อกบอลสายครองบอลน่าจะชื่นชอบเท้าซ้ายของเขานะครับริวาโดอันดับที่ 6 ครับ อันดับที่ 5 มิดฟิลด์ตัวรุกที่ทุกคนโหวตกันเข้ามาติดมาเป็นอันดับที่ 5 ในคลิปนี้ครับ ได้ผลโหวตไปทั้งหมด 22.9% นะครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกพันดุ 1 ใน 3 ฐานเสือดัชลุดกุลิตนั่นเองนะครับ สำหรับเจ้างูกองแกงในเกมนี้เนี่ยก็มีทั้งเวอร์ชัน Legend Player การ์ดสีเหลืองนะครับ แล้วก็เวอร์ชัน Iconic Moment การ์ดสีชมพูนะครับ จริงๆ แล้วเขาเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ค่อนข้างแตกต่างจากมิดฟิลด์ตัวรุกคนอื่นๆในเกมนะครับ เพราะว่าความสามารถของเขานอกเหนือจากเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่เชื่อมเกมดี ส่งบอลสั้นดีแล้วนะครับ ยิงลูกฟรีคิกดี การควบคุมบอลดี การเลี้ยงบอลดี แต่ว่าเขายังมีความสามารถในการเข้าปะทะที่ดีอีกด้วยนะครับ ความแข็งแกร่งสูงครับ มีวิญญาณการเล่นเกมรับติดมาด้วย เพราะว่าเขาสามารถเล่นเซนเตอร์แบ็กได้ด้วยนะครับนอกจากความสามารถค่าพลังที่สวยแล้ว เขายังมีสกิลสนับสนุนที่เหมาะสมสำหรับ AMF หลายสกิลเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิลยิงไกล long range shooting สกิลผ่านบอล one touch pass through passing weighted pass low weighted pass ครบครับทุกคน อันดับที่ 4 มิดฟิลด์ตัวรุกที่ทุกคนโหวตกันเข้ามาติดมาเป็นอันดับที่ 4 ในคลิปนี้ครับ ได้ผลโหวตไปทั้งหมดถึง 33.1%นะครับ ก็เป็นเดอะแบกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนปัจจุบันนะครับบรูโน่ ฟ r นันเดสนั่นเองนะครับ สำหรับบรูโน่ ฟ r นันเดสนะฮะในเกมนี้หลังจากที่ย้ายมาเล่นให้กับแมนยูเนี่ยมี Featured Players ออกมาบ่อยแล้วนะฮะมีทั้งเวอร์ชั่นแจกฟรีด้วยนะครับ แต่ว่าที่เด็ดก็คือล่าสุดนะฮะก็มีเวอร์ชั่น Fans' Choice ของพรีเมียร์ลีกเนี่ยตันอยู่ที่ 97 เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นเวอร์ชันเดอะแบกที่ค่าพลังสูงที่สุดนะครับ ก่อนหน้านี้หลายคนชื่นชอบแล้ว พอมีเวอร์ชันที่ค่าพลังสูงออกมาเนี่ยก็ชอบเข้าไปใหญ่ครับ จุดเด่นของบรูโน่ ฟ r นันเดสคือเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกที่ครองบอลค่อนข้างดีนะครับผมจังหวะการยิงดีนะฮะโดยเฉพาะในเรื่องของการผ่านบอลด้วยครับ การวางบอลยาวเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยตัน max อยู่ที่ 99 เลยทีเดียวนะครับ แล้วมีสกิลสนับสนุนในการยิงไกลหลายสกิลครับ ตัวนี้ถือว่าครบเครื่องจริงๆครับบรูโน่ ฟ r นันส์หรือว่าบรูโน่ ฟ r นันเดสครับ อันดับที่ 3 มิดฟิลด์ตัวรุกที่ทุกคนโหวตกันเข้ามาติดมาเป็นอันดับที่ 3 ในคลิปนี้ครับ ได้ผลโหวตไปทั้งหมด 36.7%นะครับ ไม่ใช่ใครอื่นนะฮะ ก็เป็นต่างดาวเลียเนลเมสซี่จากบาร์เซโลนาส่งเข้าประกวดนั่นเองนะครับ ผมเชื่อว่าใครที่เล่นเกมนี้น่าจะมีเมสซี่เกือบทุกคนแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ออก Featured Players มาบ่อยมากแล้วก็มีทั้งเวอร์ชันที่แจกฟรีด้วยนะครับ เวอร์ชั่นที่โหดสุดๆนะครับก็เป็นเวอร์ชั่น Iconic Moment การ์ดสีชมพูที่จะต้องซื้อมานั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเมสซี่เนี่ยตำแหน่งหลักของเขาคือปีกขวา RWF นะครับ แต่ก็ด้วยความสามารถของเขาเนี่ยสามารถยืน CF ได้ยืน AMF ได้ยืน SS ได้ยืนปีกขวาได้นะครับผมเรียกได้ว่าติดมาเกือบทุกคลิปที่จัดแนวรุกนะครับทุกคนตัวนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะพูดถึงจุดเด่นของเขายังไงหมดดีฮะเอาเป็นว่าสุดยอดต่างดาวคนนี้ครบเครื่องจริงๆฮะโดยเฉพาะเล่น AMF นะครับ Creative Playmaker เมสซี่ครับ อันดับที่ 2 มิดฟิลด์ตัวรุกที่ทุกคนโหวตกันเข้ามาติดมาเป็นอันดับที่ 2 ในคลิปนี้ครับได้ผลโหวตไปทั้งหมดถึง 49.3% นะฮะเกือบครึ่งเลยนะครับทุกคนเขาไม่ใช่ใครอื่นนะเขาคือเจ้าของฉายาเท้านุ่มนิ่มเควินเดอบรอยน์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับแหมเรานึกถึงเดอบรอยน์เราก็คงนึกถึงการเปิดบอล killer pass สวยๆของเขานะฮะทุกคนถ้าเราวัดกันที่เฉพาะนักเตะปัจจุบันที่ยังค้าแข้งอยู่นะครับเควินเดอบรอยน์คืออันดับหนึ่งในเรื่องของการเปิดบอลแม่นยำนะครับจุดเด่นของเดอบรอยน์ก็อย่างที่บอกไปนะครับผมเปิดบอลแม่นมากไม่ว่าจะเป็นส่งสั้นส่งยาวมี skill สนับสนุนในการผ่านบอลที่แม่นยำครบครันครับแถมยังครองบอลดีอีกด้วยนะครับค่าพลังการครองบอลสูงนะครับผมมี skill สนับสนุนในการครองบอลดีด้วยแล้ว skill ยิงไกลก็มีฮะ long range drive long range shooting ฮะถือว่าครบเครื่องจริงๆสำหรับ AMF คนนี้ครับบางคนบอกว่าเป็นลูกรักเลยนะครับขาดไม่ได้เล่นเมื่อไหร่ต้องจับเดอะบอยลงทุกนัดครับผมจัดไปอันดับที่ 2 ในคลิปนี้ครับเควินเดอะบรอยน์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ แล้วก็มาถึงอันดับที่ 1 ในคลิปนี้ครับมิดฟิลด์ตัวรุกที่ทุกคนโหวตกันเข้ามาได้ผลโหวตมาเป็นอันดับที่ 1 ค่อนข้างท่วมท้นฮะ 69.3% ครับ <laughs> คุณเหยินโรนัลดินโญ่ตำนานทีมชาติบราซิลแล้วก็บาร์เซโลนานั่นเองครับ สไตล์การเล่นของเขาเหมือนกับมีเวทมนต์ไปกับเท้านะครับสไตล์การครองบอลเทคนิคแพรวๆ special movement ที่เกมทำออกมาทำให้เป็นเสน่ห์มากๆสำหรับการเล่นโรนัลดินโญ่นะครับ บางคนถึงขนาดบอกว่าทุกครั้งที่โรนัลดินโญ่ได้บอลเนี่ยไม่อยากส่งบอลให้กับคนอื่นเลยนะครับนอกเหนือจากการครองบอลที่เป็นมนต์ขลังของเขาแล้วนะครับเขายังมีความสามารถในการส่งบอลที่สูงอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นส่งสั้นส่งยาวนะครับแล้วยังยิงลูกฟรีคิกดีอีกด้วยลูกปั่นไซด์ก็ดี finishing ก็ดี skill นี่ไม่ต้องพูดถึงครับครบครันนะครับ skill ครองบอล skill ยิงไกล long range drive ก็มีฮะทุกคน skill ผ่านบอล มันเป็นอะไรที่สุดคลาสสิกโดยเฉพาะท่าเต้นครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ10 อันดับมิดฟิลด์ตัวรุกที่ทุกคนโหวตกันเข้ามานะครับปลอผลโหวตนี้จัดทำขึ้นก่อนที่เดวิดเบคแฮมจะมีร่างใหม่ 19 ปีเกิดขึ้นนะครับทุกคนและนี่ก็คือ 11 ถึง 15 นะครับถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าอีก 5 คนต่อจากนี้เป็นใครบ้างก็ตามหน้าจอนี้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ